มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ออกมาทองไห้ทองห้ากะ บรรยากาศดีพี่น้อง เสียงงัวฮ้อง เสียง ก็ตัดหญ้าแน่ เสียงนกแน่ เสียงจิ้งหรีดแน่พี่น้อง เมนูบ้านๆพี่น้อง เมนูบ้านๆต้มปลาป่นพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่น้อง ต้มน้ำปลาร้า เอา พริกแห้งหอมกระเทียมลงไปเลยพี่น้อง ต้มทีเดียวจังเสียมาตำพี่น้อง เห็นง่ายๆพี่น้อง ปลาเขาพักเย็นแล้วพี่น้องเขาก็สิมาแกะเนื้อพี่น้อง แกะเอาเนื้อไปป่นพี่น้อง แกะเอาแต่เนื้อมัน โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน สาว่าพักไปโดนเติบมันยังฮ้อนคือเราอยู่ ตำป่นใส่พริกไปเลยพี่น้อง พริกใส่ทีเดียวเลยพริกหอมกระเทียมที่ต้มแล้วพี่น้องใส่เลยใส่เลย อืม อ่ะใส่ผง อืมเนื้อปลาพี่น้องเนื้อปลาแกะแล้วใส่ลงไปเลย ย้อนปลานิดนึงใส่หลายไปเลยสิเข้ม น้ำปลาแดกใส่ น้ำปลาแดกต้มพี่น้องที่เขาต้มพร้อมปลาเลย ใบมะกรูด ปลาแดก ใส่ใบมะกรูดน้ำสิบสองใบดับข้าวพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง อ่ะ ตำป่นของเฮาพี่น้องแล้วแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมนูป่นปลาพี่น้อง เมนูป่นปลาคอ ใส่ปลาสลิดพี่น้อง เป็นไดพี่น้องสีสัน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แก้ม นี่ปีกล้วยต้มพี่น้อง ปีกล้วยต้ม ผักต้ม ผักกาดขาวต้มพี่น้อง เป็นไดพี่น้อง สีสัน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ต้องเว้าหลายพี่น้องไปไปกินกันพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปาย มื้อนี้ มา ไฮ่มานาคือเก่าพี่น้องมาสวนมื้อนี้ มากินข้าวพี่น้องกินข้าวแลง ก็บ่แลงปานใดหรอกประมาณ เนี่ย บ่ายๆพี่น้อง นี่ป่นปลาพี่น้อง ตำอยู่บ้าน ห่อมากินนำ ห่อมากินอยู่หน้าสิมาตัดใบเขามื้อนี้พี่น้อง ตัดใบเขา กินก่อน ป่นปลาพี่น้องแกมมะละขี้นก มะละขี้นกก็บ่หลายดอกพี่น้อง เบิ่ง ซิมเบิ่งก่อนมา มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวแลงเนี่ย กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องพวกเองเพิ่น ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ อื้อหือ อืม ปีกล้วยพี่น้อง อืมบ่ขมปานใดหรอก มาละ มะละขี้นกหลังบ้านพี่น้อง กินกับป่นปลาเข้ากันดี อืม อืมขยับอ่ะ เขาให้พี่น้อง เขาใส่ปิ่นโตมาเลย กินใส่ปิ่นโตเนี่ย อืม ปีกล้วย ปีกล้วยก็อยู่สวนเนี่ยพี่น้อง นี่เป็นอ้อย สุพรรณห้าศูนย์พี่น้อง ช่วงนี้ก็ บ่ทันครบขวบปีพี่น้องถ้าครบขวบปีพอหน่อยจังสิ จังสิเอามาคั้นน้ำพี่น้อง คั้นน้ำขา อืม อืม เบิ่งเองแซ่บอยู่พี่น้อง ป่นเองกินเอง กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง มื้อนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่บ่ค่อยร้อนปานใดแต่ออกอ้าวๆบ่แดดปานใดแต่อ้าวนะพี่น้อง อืม อากาศขาว อืม ตัวลวกก็มีพี่น้องอืม ตัวนี้ลวก ปีกล้วยต้มพี่น้อง ปีกล้วยต้ม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน อืม หรืออ้อยสุพรรณ ปลายปีจังสิคั้นน้ำได้ เขาเอาใส่เป็นตัวมาพี่น้อง ใหญ่มะละมาก บ่กินหน่วยเลยมะละมาหาหน่วยพี่น้องมะละขี้นก ขมมันล่ำพี่น้องบ่ขม พอดีเข้ากัน ช่วงนี้ก็สิพายุพี่น้อง พายุหรือ พายุเขาทั้งอื่นแหละ แต่มันก็ ขึ้น ขึ้นฝนตกแห้ง นี่ปลากะปลาข้อกับปลาไซเบ็ดได้พี่น้อง ส่วนปลาสลิดกะ เขาในรอบพี่น้อง อืมมาละ เข้ากันดีก็ปนพี่น้อง มาละ ปนพริกแห้งพี่น้อง ว่าหัน <laughs> ล่มพี่น้องล่มมาแห้ง มาวืดเดียวกล้องล่มว่าหัน มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ออกมาทองไห้ทองห้ากะ บรรยากาศดีพี่น้อง เสียงงัวฮ้อง เสียง เขาตัดหญ้าแน่ เสียงนกแน่ เสียง จิ้งหรีดแน่พี่น้องหนุนเสียงงัวฮ้อง เสียงตัดหญ้าก็มีพี่น้อง เข้ากันดีเลย ปีกล้วยทอด อืมปีกล้วยทอดสั่น ปีกล้วยต้มอืม เต้าก็บ่ถือได้เดี๋ยวนี้ มามากินข้าวกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อืม ผักกาดขาวต้ม ต้มกินกับป่นพี่น้อง อืม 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 ขาอ่อนพี่น้อง ขาบ่บ่ทันหลายปานใดครับพาปลูกไว้หลังบ้านพี่น้อง ปีกล้วยน้ำว้า ต้มแช่น้ำเกลือดีๆพี่น้อง ต้ม ต้มเปื่อยๆ เสียงนกพี่น้อง เสียงนกไอ้ นกกวัก เสียงนกกวัก กวัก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 ฮ้อง เนี่ยบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง เย็นสบาย นี่ก็ว่าสิ อยากปลูกกระท่อมหลังน้อยๆไว้นอน ชมบรรยากาศยามคืนพี่น้อง เย็นๆ อืม ชอบ ทำเองกินเองพี่น้อง อืม แซ่บ อ๋อ โอ้ อยู่ละพี่น้องอยู่ละ ตำบ่ค่อยเผ็ดปานใดหรอก ช่วงนี้พ่อหน่อยกินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง บรรยากาศ มื้อนี้ครึ้มพี่น้องครึ้มพุ่น ท้องฟ้า เมฆก็มาจักหน่อยก็ฝนมาเด้นี่ สิได้ตัดใบเขาบ่บุนี่ฝนสิย่ำก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ป่าอ้อยพี่น้อง ป่าอ้อย ท้องไร่ท้องนาพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายยามมื้อแลงลมโชยๆเสียงนก ฮ้องเสียงงัวฮ้องเสียงเขาตัดใบเขาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ในเด้อครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ Phongneng channel โป่งเหน่งป้อหน่อย กันในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ป้อหน่อยก็ ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ